ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับ ก็อยู่กับผม นายมาสเตอร์ไม่ Maskkenfrie Chanel นะครับขอโทษทีนะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบฮาร์ดคอร์นะครับ ซึ่งผมก็ได้ ทำการสร้างบ้านแล้วก็หาอาวุธอะไรมาหาพวกอะไรอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการโกงนะครับ ก็วันนี้จะมาเอาตัวรอดแบบฮาร์ดคอร์กันนะ แต่ว่าสร้างบ้านอะไรไปแล้วเตรียมตัวแล้วดาบเป็นชายก็ทำไปแล้วนะ ก็พูดได้เลยว่าแหลกมากเลยเนาะก็ นะครับ ฝนตก ผมทำเตียงไว้3เตียงเผื่ออาจจะมีคนมาเล่นด้วยนะ เป็นอะไรมันติดนะเอา ซอมบี้ยังไม่เกิดนะครับ นะครับก็ ขุดไม้ตัดไม้ นะครับก็ นี่ครับรูปทรงบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเล็กนะครับ แต่ ข้างในบ้านนี่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้แหลกไหมแหลกครับ นี่นะครับสิ่งที่ผมพิเศษมา ก็เดี๋ยวรอ ตอนนี้ไปด้วยดีกว่าทอช โอเคแล้วตอนนี้ก็ ตรงนี้เขียนไว้ไดมอนด์กับไอรอนนะครับแต่มันไปอยู่นู่นแล้ว ซึ่งมันก็เทพๆถ้ามันลงไปในนั้นไม่ได้ แป๊บครับ ขอเปิดใช้คำสั่งก่อนนะครับขอโทษนะครับ แค่ปรับเวลาเฉยครับ โอเค พอเนี่ยปุ๊บ ก็นอน รอ อ้าวแหลก เฮ้ยทำไมมันแหลก โอ้ ไม่รู้ลองทนเล่นไปนะ ไม่น่ามีอะไรมั้ง โอ้แหลกมาก นะครับ ตอนนี้เราก็ ไปสำรวจกัน โดยเราจะวางแผน ตัว สดชื่นจริงๆ เสียงเหมือนซอมบี้ ได้ยินไหม ท่านผู้ชมได้ยินไหม ถ้าได้ยินนะครับ ให้ย้อนคลิปถ้าไม่ได้ยินนะครับ ให้ย้อนคลิปกลับไปดูนะครับ เมื่อกี้เสียงเหมือน อะไรบางอย่าง มองเห็นบ้านเรานี่ชัดแจ๋วเลยครับ นะครับตอนนี้ เรา ไป ตกแถวไหนดี แง่น แหลกอีกแล้ว มันต้องอยู่ในนั้น แล้วที่ดีก็คือ What เหมือนบ้าน เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แม่งละอาถรรพ์เลย เฮ้ย ไอจิ๋วมา โอ้ สอย
อ๋อไปตัดมะละกอไงมันเลยเรียกกันมา ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ไม่ไปละไปไกลๆไม่อยากเจอออกไป ออกไป ออกไป แบทอย่าเพิ่งมารบกวน โอเค เมื่อกี้มันเห็นไอ้เตี้ยแต่ไอ้เตี้ยหายไปไหน น่าตายละมั้ง ไม่จบอีกเหรอ
ลองเดินไปดิ
ไม่ ไม่ไป
เอ้ามีคนมาเล่นสองคน
ตอบดีกว่า ทำไมเสียงมันใกล้มากเลย
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ กำลังว่ายน้ำอยู่กับพี่ดูดิ
ตกใจมากครับ ซอมบี้โคตรแบบโคตรเยอะ นี่แค่แบบ hardcore นะครับ
ก็มันวิ่งได้อะ
ถ้าแบบ hardcore เฮนรี่นี่ เอ้ยน้ำมันหลัง
แต่ถ้ามันวิ่งได้อะ
นะครับ นะครับ